โอเครถมาครับหนึ่งศูนย์เจ็ด วันนี้ได้รถจาก จี ดี เค นะครับ สี่ห้าห้าหก ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า ผมจะได้รถ รถจาก จี เค นะครับ อ่า สี่ห้าห้าหก โอเครถมาครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด จากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเด่นชัยนะครับ อ่า โอเครถมาครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด ข้ามคืนนี้นะครับ อ่า ในคลิปพูดนี้เดี๋ยวค่อยตัดวันหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวตัดวันนี้เลย ประมาณช่วง เออ น่าจะ น่าจะประมาณวันพรุ่งนี้ หรือว่าเอา หรือว่าสั่งคืนนี้ก่อนเนาะ โอเค รถมาครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด อ่า วันนี้เข้าทางนี่นะครับ อีกขบวนสิบ <laughs> ขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดนี้ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้หลีกขบวนสิบนานแล้วเนาะ ไม่ได้หลีกนานแล้ว โอเครถมาครับ อ่า ตอนนี้ช้าเพิ่มไป ช่วงนั้น <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนะครับ มาประมาณนั้นเลยที่รถมาถึง ดีดีดีของเรา วันนี้สถานีบางนาก็ดูโล่งๆหน่อยนะ ไม่มีคน กลางคืนเขาไม่ กลางคืนเขาให้ขึ้นรถไฟแหละ แต่ว่า มัน มันไม่มีคนไง มีแต่ผู้โดยสารอยู่ โอเค จี เค ครับมา สี่ห้าห้าหก ครับ ขับ ขับขบวนมา โอเค ใช่ สี่ห้าห้าหก โอเค นำบนมา
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนาก ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบางมูลนาก
โอ้นี่คนเต็มเลยเสมอ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถครบถ้วนถูกต้องนะครับ
โอ้มีตัวยืนน่ะทุกคน
ขบวนจอดเทียบชานชาลาทางที่สองในขณะนี้เป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
เต็มมาก
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีเด่นชัย มีตั๋วโดยสารแล้วขึ้นหาที่นั่งภายในขบวนรถเรียบร้อยนะครับ
คนเต็มอ่ะตรงที่นั่งอ่ะทุกคน คนเต็มมาก ไม่รู้ว่าทำไมตู้นี้มันเปื้อนวะ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่สองในขณะนี้
โอ้โหคนเต็มอ่ะ
เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีตะพานหิน สถานีพิจิตร สถานีพิษณุโลกเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ตอนนี้ออกมากๆแล้วไปต่อที่สะพานหินพิจิตร พิโลกหนองตม ท่าสาก อุตรดิตถ์ศรีอาจไปทางที่เด่นชัยนะครับแล้วคันนี้จะไปถึงเด่นชัยนะครับอ่าวันนี้คนเยอะนิดนึงนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับอ่า เฮ้ยหลบหน่อยนะรถมานะนางหนึ่งอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอขบวนสิบเดี๋ยวผมพาไปดูป้ายนะครับอ่า นี่นะครับอ่า โอเค วันนี้ขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดนี้พ่วง สินค้ารวมไปสองตู้ เอ่อตู้โดยสารกี่ตู้วะหนึ่งสองสาม ตู้โดยสารสิบตู้ทุกคนสิบตู้ รวมสินค้าสองตู้วันนี้คนเดินทางเยอะนะครับวันนี้ ช่วงที่ไปในตั้งอ่ะอืมคนคนเดินทางจะเริ่มเยอะ อาจารย์นี่นานนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรไปไม่เป็นไรไปครับนี่ พวกตู้โดยสารมาสิบตู้นะครับอ่า ถ้ามาใส่ใต้อ่ะทวนนะถ้ามาใส่ใต้คนเต็มไหมอันน้องๆมาคอมเมนต์ที่ช่องทุมบางหน้าเลยถ้าเหมือนใส่ ตะวันออกคนเต็มไหม เต็มก็มาคอมเมนต์ได้ โอ้คันที่สองอ่ะเต็มมากคันที่สองอ่ะ ถึงคันที่ตู้ท้ายอ่ะเต็มตู้นอนอ่ะฝั่งทางโน้นอ่ะเต็ม ถ้าเหมือนว่าไปนั่งตรงนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะเขาไม่ให้นั่งนะหรือเปล่าเดี๋ยวเขาได้แต่เดี๋ยวมีคนไปนั่ง คนเดินทางอาจจะเต็มนะครับช่วงนี้ โอเคบังเอิญเขานายหาดีมังนะเขาเตือนนะครับว่าวางของระวังรถวิ่งผ่านนะครับอ่าระวังนะครับนะ โอ้โหวันนี้คนเต็มอ่ะ เนี่ยทุกที่นั่งเลยทุกคน อ้าวเฮ้ยวันนี้สองทับหนึ่งนี่เพิ่งมาแล้วเหรอ โอ้โหนี่ไงสองทับหนึ่งนี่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 สองทับหนึ่ง โอ้โหนี่มีแต่ตัวยืนอ่ะ โอ้โหมีแต่ตัวยืนนะทุกคนอ่ะมาดูอ่ะ โอ้โหทุกคนสองทับสองอือหือ สองทับสองนี่นะ <laughs> มีแต่ตัวยืนเนี่ย อันนี้คล้ายๆเหมือนว่าน่าจะตู้สองอ่ะใช่ไหมเอ้ยตู้สามเหมือนขอขอโทษขอโทษตู้สามอ่ะ เต็ม อ่ะนี่มีตัวยืนนะครับอ่าช่วงนี้ โอ้โห อ่าคันที่ห้าก็เต็มนะครับอ่า เต็มหมดอ่ะทุกที่นั่งอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ไปยาวนิดนึงไม่เป็นไร วันนี้น่าเราจัด จี เค สี่ห้าหกนะครับอ่าตามตามคอมเมนต์มา วันนี้นะครับอ่า ผู้โดยสารระวังรถวิ่งผ่านนะครับผู้โดยสารระวังรถวิ่งวิ่งผ่านนะครับ บังเอิญผมเตือนผู้โดยสารนะครับระวังรถวิ่งผ่านนะครับอ่าระวังด้วยนะครับ อ่า ตู้สองทับหนึ่งก็เต็มเหมือนกัน โอ้โห วันนี้คือไปเดินตั้งอ่ะทุกคนบังเอิญว่า ตู้เนี่ยอาจจะเต็ม ไอ้ตู้สองทับสองเนี่ยเต็มนะครับ ไอ้ตู้ ตู้สามก็เต็ม ถึงห้า ห้าก็เต็ม หก เจ็ด เต็มหมดแหละ ทุกที่นั่งอ่ะทุกคน ที่จริงอ่ะ ผมอยากให้ อยากให้ขบ อยากให้ขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดอ่ะ เพิ่มเสริมไปสิบตู้ หรือว่าสิบเอ็ดตู้ สิบสองตู้ก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าคนเต็มมาคนแน่นมาก ผู้โดยสารอาจจะเดินทาง ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ ไม่ ไม่เป็นไรเนาะ โอเค โห คนเต็มอ่ะ ผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาโปรดระวังนะครับ อีกสักครู่มีรถด่วนพิเศษวิ่งผ่านนะครับ ในทางหนึ่งนะครับ ผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมานะครับ โปรดระวังตามนั้นนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวล่องผ่านสถานีบางมูลนากในชานชาลารางทางที่หนึ่งครับ ผู้โดยสารที่เดินไปมาหรือยืนชิดขอบชานชาลานะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขอบรถด้วยครับ
วันนี้รถเร็ว หนึ่งศูนย์เจ็ด ในรู้จัก จี เค สี่ห้าห้าหก นะครับเนาะ จี เค อะขับความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ หรือว่าเกินร้อยไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันจะขับความเร็วกว่า เนาะ ต่อ ต่อชั่วโมงครึ่ง นะครับ แหม ขบวนทีวีวายนะเนี่ย ห้าสองหนึ่งสาม นะ อ่า เหมือน เหมือน เหมือนเมื่อคืนนะครับ อ่า ว่าไม่มีผู้โดยสารนะ วันนี้คนเต็มนะครับทุกที่นั่งเลย โอ้ยแม่บรรยากาศนะฝนก็ตกด้วยนะครับ โอ้ยตกในเวลานี้เนี่ย เดี๋ยวลุยต้องกลับมาแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ทุกคน ไม่เป็นไร นี่เต็มหมดทุกที่นั่งเลย <laughs> ขอจะตกไม่กองก่อนนะเที่ยงคืนน่ะ และห้าทุ่มด้วย โอเคเดี๋ยวไปสวยงามแป๊บนึงนะ <laughs> เนี่ยไปตกก่อนตอนห้าทุ่มเหรอวะเออ โอเคไปสวยงามนะขอปิดคลิปก่อนนะฝนตกแล้ว <chuckles>